ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียม พื้นหินชนวนหรือพื้นทั่วไปนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ที่จะมาอัปเดตตอนต่อไป อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนแบบรายละเอียด ครั้งต่อไปเราจะมาอัปเดตนะครับ เราก็ปูพื้นเสร็จนะครับ เราก็มีโอกาสได้ โป๊สีนะครับเขาเรียกว่าสีโป๊โป๊ให้เรียบนะครับ เรียบเสร็จแล้วก็เอาลูกสนุกเกอร์ มากลิ้งดูนะครับว่า เขาจะวิ่งได้ ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบ ชิ่ง ตรวจสอบสักหลาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินดูรอบๆว่ามีจุดอ่อน หรือว่าจุดไหนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ กลิ้งดูให้รอบโต๊ะนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็เอาสักหลาดใส่ เข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ทดสอบ นะครับ
6 คูณ 12 นะครับ
ทดสอบว่าโต๊ะ
โต๊ะมาตรฐาน
ลูกสนุกกลิ้งหรือเปล่ารายละเอียดต่างๆนะครับ
แทงเลยลูกแทงเลย
ผมจะอัปเดตแบบละเอียดครั้งต่อไปนะครับ
นี่ โอ้โห
ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับ
ตอนที่1เราก็มารู้เรื่อง
<laughs> เราจะถ่ายคลิปลง TikTok
การ ติดตั้งโต๊ะสนุกคร่าวๆก่อนนะครับ
โอ้โห ลงเว้ย
ตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เขาเรียกว่าตั้งระดับน้ำ เพื่อให้ได้ ระดับของโต๊ะ เมื่อได้ระดับน้ำเราก็ ทำการปูสักหลาดนะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยว่าอยู่ในระดับมาตรฐานหรือเปล่า ทำการทดสอบเล่นดู เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป2นะครับ การติดตั้งแบบละเอียดเลย คลิปนี้ก็เอาความรู้คร่าวๆไปก่อนนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ผมจะอัปเดตตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ วันนี้ก็ ต้องไปติดตั้งลูกค้าต่อนะครับ